ตาเรามันดูแบบมี defect มันดูไม่เท่ากัน มันจะใหญ่ข้างเล็กข้าง แล้วก็มันจะชั้นสูงหนามากเลยครับผม ตอนนี้ก็แคบลงเล็กลงก็ชอบเลยค่ะ รู้สึกพอใจแล้วก็ชอบตัวเองมากขึ้นแบบเวลาแบบเราส่องกระจก สวัสดีค่ะ ฟลุ๊คครับ นายปรัฐกรอินเมืองนะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ รู้สึกไม่ชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับ คนอื่นอาจจะบอกว่าสวย แต่ส่วนตัวเราเราว่ามัน มัน มันหนาไปเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าครับ ก็จะเป็นตาที่ชั้นเล็กลง แล้วก็มีชั้นหลบตรงหัวตาครับผม คือ คือไม่ชอบตรงนี้อยากให้แบบมันลงมาปิดตรงนี้เลยครับ ก็ดูจากหลายรีวิวครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีจากทำชั้นเดียวไป สอง ชั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มาเจอที่นี่ที่บอกว่าลดขนาดชั้นตาก็น่าสนใจ ก็เลยหาข้อมูล ที่นี่ก็เป็นวิดีโอ แล้วก็ดูจากคนที่เป็นของผู้ชายอะครับ แล้วดูแต่รีวิวของผู้ชายน่ะครับ ใช่ เราเห็นว่าโอเค เขาสามารถทำได้ เขาก็น่าจะแก้ตาของเราได้ เพราะว่าตาเราก็เป็น สอง ชั้นที่อาจจะเป็นงานยากนิดหนึ่งสำหรับคลินิกอื่นครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนทำเลย วิธีการดูรีวิวก็จะเน้นการดูวิดีโอเป็นหลักอะครับ เพื่อดูการเขาทำแบบว่าชั้นตาของเขาสวยไหม หรือแบบว่าใหญ่ไหม ที่แบบว่าเรากังวลน่ะครับ อย่าง อย่างรูปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่เราเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะครับ แต่วิดีโอมันสามารถเคลื่อนไหว เราสามารถเห็นในทุก ๆ มุมได้ที่แบบเราอยากจะรู้ว่าจะเป็นแบบที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวก็อยากให้มารอติดตามผลตอนหลังจากการทำตา สอง ชั้นแบบใหม่นะครับว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวหมอจะมาสรุปปัญหาให้ฟังแล้วกันเนอะว่าเป็นยังไงบ้างก็คือว่าสิ่งที่ฟุกกังวลน่าจะมีอยู่สองเรื่องหลักๆก็คืออันที่หนึ่งตาสองชั้นที่ฟุกมีโดยธรรมชาติเนอะอันนี้เป็นตาธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่
มันอาจจะหนาไปหน่อยสำหรับผู้ชายเนอะเลยทำให้ตอนนี้ตาสองชั้นมันเห็นชัดมากนะครับชัดมากโดยเฉพาะข้างซ้ายที่มันจะดูสูงแล้วก็ดูติดกระดูกเบ้าตาตรงนี้เลยเนาะ
ใช่
ทำให้มันดูลึกด้วยนอกจากมันดูชัดมันยังดูลึกอันที่สองก็คือน่าจะเป็นเรื่องของที่ตามันดูปรือๆหน่อยดูจากลูกตาดำเนอะลูกตาดำเวลาฟุกลืมตาแล้วมันจะเปิดไม่ค่อยสดใสมันจะเหมือนตาลอยๆอันนี้ใช่ไหมถูกไหมทำให้เออเราอาจจะดูลูกดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหมอก็จะมาปรับทั้งสองเรื่องนี้ให้มันดีขึ้นนะครับทำยังไงบ้างล่ะวันนี้เดี๋ยวหมอเล่าเล่าขั้นตอนให้ฟังเนาะอ่ะฟุกดูมองกระจกนะครับขั้นที่หนึ่งก่อนก็คือว่าหมอการที่ฟุกจะมีชั้นตาเล็กๆไปหลบในที่ฟุกชอบใช่ไหมครับได้เนี่ยเราจะต้องลงชั้นตาใหม่ให้เล็กลงนะครับโดยที่ตอนนี้รอยพับฟุกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ รอยพับใหม่อาจจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ นะครับแถวๆนี้หลบตรงนี้ไม่ได้หลบสามารถหลบชั้นตาเข้าไปได้นะครับแล้วก็เวลาที่หมอลงชั้นตาใหม่ไปแล้วว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าหมอจะต้องไป เอาชั้นตาเดิมของฟุกตรงนี้ออกก่อนรอยพับเนี้ย เพราะถ้าหมอไม่ไปเอาออกเดี๋ยวมันจะกลับไปพับที่รอยเดิมใหม่กลายเป็นว่าฟุกก็จะมีตาที่หมอทำกับตาเดิมเป็นตาสามชั้นซึ่งอันนี้ไม่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นหมอต้องไปเอาชั้นตาเดิมออกนะครับอันที่สองก็คือว่าหมอก็จะไปปรับการลืมตาของฟุกใหม่ให้ กล้ามเนื้อตาเรามันแข็งแรงขึ้นนะครับวิธีดูว่ากล้ามเนื้อตาเราแข็งแรงขึ้นหรือยังให้ดูที่ลูกตาดำนะครับเวลาที่ฟลุ๊กทำเสร็จแล้วลูกตาดำเวลาเราลืมตามันจะมีเหมือนมีประกายออกมามีความวิ่งวิ่งวิ่งออกมาเนอะมันจะดูมีความสดใสขึ้นมีความสดชื่นขึ้นมานะครับอันที่สามก็คือว่าหมอจะเอาไขมันในเบ้าตาของเราเนี่ยมาวางไว้ตำแหน่งรอยพับเดิมของเราตรงนี้เพื่อกันไม่ให้มันกลับไปพับที่รอยเดิมใหม่อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเสริมเพื่อเป็นการให้มั่นใจได้ว่าชั้นตาที่ทำไปมันจะอยู่คงทนไม่มีรอยเดิมกลับมาอีกขั้นสุดท้ายคุณหมอก็จะไปเย็บชั้นตาของฟลุ๊กให้มันแข็งแรงขึ้นมันจะได้ไม่หลุด ก็ทำเสร็จแล้วฟลุ๊กก็จะเห็นว่าทรงตามันเปลี่ยนไปเลยเดินออกจากห้องปุ๊บหยิบกระจกปั๊บก็เห็นเลยว่าทรงมันจะไม่ใช่แบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องรีบจำภาพนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะไม่ <laughs> จะไม่มีตาตรงนี้แล้วนะจะเป็นตาทรงใหม่จะเป็นฟลุ๊กคนใหม่ ในเคสชั้นตาหนามาเล็กยากระดับหนึ่งนั่นคือลดลดรอยพับจากที่สูงให้มันเล็กอันนี้ยากสุดยากระดับสองคือตรงหัวตาด้านในแหละนี่ก็เป็นทรงยอดฮิตของผู้ชายแล้วกันเนอะในคนที่อยากจะให้ชั้นตาเนี่ยดูธรรมชาติดูคมดูหล่อเขาก็ชอบทรงแบบนี้กันเพราะว่ามันจะให้ลุคที่ยังดูมีตาสองชั้นอยู่บ้างอ่าแต่มันก็ไม่เห็นชัดจนเกินไปแบบไม่ได้ตั้งใจให้มันมีสองชั้นอย่างนั้นเรียบร้อยแล้วหมอพยายามปรับให้ตาไม่โตเกินไปนะครับแล้วก็จะหมอคิดว่าจะอยู่ในระดับพอดีแล้วก็จุดที่ยากก็คือจุดที่หัวตาเพราะว่าลักษณะธรรมชาติเราอะหัวตามันหัวเปิดนี่เรากำลังฝืนธรรมชาติกันอยู่หมอว่าปิดได้ดีเลยนะตอนนี้ก็คือหัวแบบหลบดีเลยหมอคิดว่าพอยิ้มแล้วน่าจะเป็นทรงที่เราชอบนะครับ โอเคเปลี่ยนลุคเลยครับก็เปลี่ยนลุคทันที
หลังจากผ่าเสร็จเลยเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็ไปส่องดูแล้วก็โอเคหัวตามันปิดอย่างที่เราอยากได้เลยค่ะอาการบวมก็จะส่วนใหญ่จะเป็นวันแรกอะครับวันแรกประมาณคืนแรกครับใช่ก็กินกินยามันก็จะหายไป
ก็คือถือว่าตัวเองฟื้นเร็ว
เร็วเร็วมากครับคนอื่นก็บอกว่าไม่รู้เลยว่าทำตามา รู้สึกพอใจแล้วก็ชอบตัวเองมากขึ้นแบบเวลาแบบเราส่องกระจกตอนแรกเราก็จะมีแบบว่าความไม่ชอบตอนตอนที่เราเห็นกระจกแล้วตาเรามันดูแบบมี defect มันดูไม่เท่ากันเนี่ยเมื่อก่อนไม่ชอบถ่ายกล้องหลังเลยเพราะว่าเรารู้สึกจะไม่ชอบตาตัวเองมันมันจะเห็นชัดว่าตามัน มันจะใหญ่ข้างเล็กข้างแล้วก็มันจะชั้นสูงหนามากเลยครับผมตอนนี้ก็แคบลงเล็กลงก็ชอบเลยค่ะก็ดูดูดูดีขึ้นครับสดใสขึ้นดูไม่ล้าเหมือนเดิมไม่ไม่หนักตา happy ค่ะ อ๋อก็จะบจะบอกว่าหน้าหน้าดูเปลี่ยนไปเยอะเลยตั้งแต่ทำตาก็คือดูดูดีขึ้นครับผมก็ดูดูหวานน้อยลงแล้วก็ตาดูตี่ขึ้นนิดหนึ่งครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะครับก็ไม่ว่าคุณจะมีรูปตาแบบไหนปัญหาแบบไหนก็ลองมาปรึกษาดูก่อนแล้วก็บอกคุณหมอในสิ่งที่อยากจะได้นะครับแล้วก็ถามคุณหมอว่าเขาทำได้ไหมถ้าทำได้ก็ ตัดสินใจทำเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ